ถ้ำสำเภาทองค่ะ ที่นี่เขามีหินงอกหินย้อยด้วยนะคะ แล้วก็ส่องแสงระยิบระยับสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เปิดความสวยงามของถ้ำสำเภาทองหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเมืองยะลาที่มีหินงอกหินย้อยค่ะส่องแสงระยิบระยับเลยตามธรรมชาติ ถึงแม้ว่าหลายปีที่ผ่านมาทางเจ้าของพื้นที่นะคะ ได้มีการปิดประตูค่ะ แล้วก็ปิดเปิดนะคะ หลังจากที่มีคนเนี่ยแอบลักลอบเข้าไปตัดหินงอกหินย้อยค่ะทำให้เสียหายไปบางส่วน แต่ความงดงามยังคงเหลือให้ได้เห็นนะคะ ให้ได้ชมกัน ซึ่งนอกจากจะมีหินงอกหินย้อยแล้วนะคะ ที่งดงามแล้วเนี่ยภายในถ้ำยังมีพระพุทธรูปที่บรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธานำมาวางไว้ให้สักการะด้วย ซึ่งก็จะมีการติดไฟฟ้าเป็นระยะระยะ เพื่อให้แสงสว่าง สามารถมองเห็นความงามตามธรรมชาติของหินภายในถ้ำได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะไปชมความสวยงามภายในถ้ำสำเภาทอง สามารถติดต่อทางพระสงฆ์ที่ดูแลได้ แล้วก็สามารถที่จะร่วมทำบุญบริจาคได้ตามจิตศรัทธาสำหรับการเดินทางมายังถ้ำสำเภาทองค่ะ ห่างจากตัวเมืองยะลาประมาณ 5-6 กิโลเมตร เมื่อมาถึงบริเวณบ้านเตาปูนตำบลหน้าถ้ำก็จะเห็นป้ายทางเข้าถ้ำสำเภาทองติดไว้ ขับเข้าไปอีกค่ะ นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะถึงทางเข้าถ้ำซึ่งจะต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ ไปประมาณ 30 กว่าขั้นค่ะ ก็จะสามารถเข้าไปชมถ้ำแล้วก็ไหว้พระได้เลยค่ะ